คลิปนี้นะครับตอบคำถาม FC ที่ถามมาว่าที่เสียบรากรอบเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะมีอยู่หลายต้นนะครับ ยังเหลืออยู่นะฮะที่แบ่งปันไปก็มี นี่ก็คือที่ลองจัดรากพอติดแล้วผมลงดินนะฮะลักษณะต้นนี้ผมจะเสียบชิดนะเสียบชิดหมายความว่าต้นเล็กใช่ไหมให้ชิดโคนชิดรากเลยนะก็จะเอาตัวนี้เป็นรากตัวนี้ก็จะสวยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ต้องเสริมอีกเส้นหนึ่งได้ผลอยู่นะฮะก็เรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันนะครับมาดูต้นนี้เหมือนกันนะฮะเนี่ยแหว่งตรงนี้ต้องเสริมนะครับ ที่เสริมติดแล้วก็มีนะ ได้ผลอยู่ผมใช้กะลามะพร้าวหนุนนะฮะต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็อยากให้ดู ก็พอเสริมรากแล้วเนี่ย ไม้ก็เจริญเติบโตดีนะเพราะมันอาจจะมีหลายรากช่วยกันดึงน้ำเลี้ยงก็ได้ อันนี้สวยครับ ผมบิดเอี้ยวด้วยนะครับ แต่มุมนั้นจะต้องให้กลางออกไป 45 องศาจะสวยครับ